สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ หญ้านักครับ เต็มต้งเลย เสียดายเหมือนกันครับ นี่ถ้าบ่ได้หญ้านา ก็หื้อมันเป๋นแป๋งหญ้าหมดเลยเนาะ แม่นหมดเลยครับ หญ้าเต็มต้งเลย งัวควายนี่กิ๋นบ่ตันแล้วครับ ฝนลงมัน มาปู้นแล้วครับ มืดปู้นละ เดี๋ยวไปผ่อก้ากั๋นครับ ก้าข้าว หญ้าก็เหมาะอยู่ครับ ควายนี่บ่ค่อยได้ลงเลยเนี่ย ฝนจะตกมาเจ๊าครับ บ่หันฮอยมันลัด ต๋ามอั้นคนเฒ่ามันก็บ่ปล่อยครับ กั๋วมันลงก้า ก้าก็เหมาะอยู่นะ เขียวเหมาะครับ ปี๋นี้ลองไถผ่อครับ ปี๋กู้ต๋านบ่ได้ไถ ทุ่งจานเลย มันยาวแต่นี่ ของก็หญ้านาหว่านครับ ของก็หญ้านารถปลูก แต่ของผมนี่จะปลูกมือครับ ตังเพ่เป๋นข้าวเจ้า ตังปู้นเป๋นข้าว กข 6 ครับ ออกดีอยู่ หลักฐาน ถ้าบ่งัวก็ควายน้อยครับ ลง <coughs> แหมสัก 10 กว่าวันน่าจะลกได้ ลกซิมครับ ซิมไว้สักหน้อยนึ่ง กั๋วมันบ่ปอ ฝนตกหนักครับ งามอยู่ นี่ใจ๊ปุ๋ยไส้เดือนครับ หว่าน หันความแตกต่างครับ อันตี้เขียวๆ นี่ก็คือได้ปุ๋ยนะ อันตี้เหลืองๆ นี่คือบ่ได้ปุ๋ยครับ ชัดเจนครับ เปรียบเทียบกั๋นเลย ยูเรียกระสอบเต้าใด 1,400 1,500 ครับ เอาขี้งัวครับ ขี้งัวเฮานี่แหละ ไป เอาอุยก็ได้ อุยใส่ไปเลย หว่านก็เอามาเลี้ยงไส้เดือนครับ เอาปุ๋ยไส้เดือนมา พืชก็สามารถเอาไปใจ๊ประโยชน์ได้เลยครับ อันนี้สาเหตุตี้มันออกบ่ค่อยดี เป๋นบางขุมนี่เพราะว่าเปิ้นบ่ได้หดครับ เปิ้นบ่ได้ใจ๊สายยางหด ผมหันละ มันสูบครับ สูบเอาน้ำเข้า มันหลาก หมู่นี่ผมหดนี่ หดมัน ตั๊ดไหนตี้น้ำหลากไป มันก็จะเอาดินไปกลบหน้าขุมครับ มันก็เลยเป๋นอย่างตี้หันนี่นะครับ ฝั่งนี้ผมหดน้ำ นี่มันออกดี จึงใจ๊สายยาง จึงใจ๊บัวหดน้ำครับนี่ มันก็เลยออกดีออกงามนี่ อันนั้นเปิ้นใจ๊เครื่องสูบน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำหลาก มักง่ายไปหน่อยครับ หญ้าครับเนาะ แพงโกลา หญ้าหยังหมด เต็มหมดแล้วครับ <coughs> มันบ่อ้วนกำนี้ มันจะอ้วนกำใดครับ งัวควายเนาะ นี่จับแม่หนุนพอดีครับ ถุงทองได้กิ๋นพร้อมกั๋นอยู่ อาจจะตัดหื้อควายหมดแล้วครับ ชุดแรกมันจะมีแบ่งหื้องัวอยู่ เปิ้นบ่ได้เอาน้ำเข้าแล้วนี่ ยาวเหมาะขนาดครับ ถือว่าแน่นอยู่ ปล่อยมันออกเต็มตี้นี่ บ่ได้ฟั่งตัดครับ นี่จะลูเต้าแล้วครับ งามจัด งัวนะ งัว แม่ฝ้ายครับ แม่ฝ้ายก็ผอม ต้องอัดหญ้าครับ แป๋งตี้ใส่หญ้าในคอกหื้อก่อน ไอ้นี่ก็บ่ใจ้กรีดๆ ครับ เดี๋ยวปลายปี๋ครับ ปลายปี๋ก็จะขยายลงไปตางลุ่มนี่ ก็หื้อมันสักปี๋ 2 ปี๋ครับ จะยั้งหญ้านานะครับ ยั้งหญ้านานี่ไปเซาะหญ้านาคนอื่นเนาะ เจ้าเนาะ <coughs> นี่เป๋นก้าข้าวก่ำ อยู่ป๋ายผ่อครับ นาอุกหมดแล้ว ฝนตกมาล่ำ จริงผมตัดหมดแล้วนี่ ถือว่างามอยู่ เหมาะอยู่ครับ ปลูกไว้ไม้ต้งไม้นา ออกดีอยู่ เป๋นเจื้อสืบครับ ปี๋ต่อปี๋เนี่ยแหละ <coughs> ต๋อนทุ่งนี่ดินแข็งครับ แข็งขนาดเลย นี่ก็แพงโกล่าเหมือนกั๋นครับ แต่มันบ่ได้หว่านปุ๋ย มันบ่ค่อยตันหญ้าธรรมชาติ สูงขนาดครับนี่ เปียงหัวเข่าครับ ดู สูงเถิงหัวเข่าแล้วครับ มันบ่ได้ตัด <coughs> ฝนมันตกมันครับ หญ้าไหนก็จะดีตัด หญ้าเนเปียร์ในแปลงนี่ก็ขึ้นแล้วครับ ผมว่าแล้ว เวลาฝนตกหนักๆ นี่ หญ้ามันจะขึ้นเร็วครับ เผลอๆ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ เอาบ่ตันครับ เพราะหญ้านี่มันได้ขี้งัว ต๋อนปล่อยงัวลงไปเลี้ยงครับ เขียวหมดละ นี่ก็จะได้ตัดหลายรอบอยู่ครับ ช่วงหน้าฝนนี่ ปุ้น ตางปุ้นเปิ้นตัดกั๋นหมดแล้วครับ ตัดสำหรับหญ้าแพงโกล่านี่ น้ำมันแปงก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ เพราะว่าโปรตีนมันสูง หน่อมันก็ยาวเว้ยครับ นี่ประมาณเดือนนึ่ง ผมใจ๊เครื่องตัดละไว้ นี่เปิ้นก็บ่ได้ปล่อยงัวปล่อยควายลงมากิ๋นนะ งัวควายกิ๋นบ่ตันแล้วครับเนี่ย อุกแล้ว ตรงนี้เป๋นหญ้าลูซี่ ก็ขึ้นอยู่ครับ โอ้ ควายเล็มมันก็แตกยอดออกมาอยู่ เริ่มนักแล้วครับ มันแตกหน่อขึ้นแหม ถ้าได้หว่านซ้ำแหมรอบนึ่งก็จะแน่นขึ้นแหมครับ เดี๋ยวจะหว่านอยู่ สั่งมาสัก 10 กิโลน่าจะดีครับ 5 กิโลมันน้อยล้ำไป <coughs> หญ้าปี๋นี้ก็จะฮ้ายกั๋นไปเรื่อยๆ ครับ ตัดนี่เสร็จ ตัดตางปุ้นต่อ แล้วก็มันจะมีหญ้ากิ๋นตลอดครับ นี่เป๋นข้าวเขี้ยวงู เปิ้นมาลักทุ่งเพ มันมีตี้ทุ่งครับ กั๋วงัวกั๋วควายลง เลยมาทุ่งไว้ ออกดีอยู่ครับ แต่ดินมันแห้งหน่อย งามอยู่ ข้าวก็ออกพร้อมหญ้าครับ เหมือนว่าหญ้าจะงามกว่าข้าวละ ฟ้าฮ้องกลุ่มกลุ่มเลย นี่ก็ต้องไปเตรียมเนี่ย นาตังนอกก่อนครับ เพราะว่านาตังนอกนี่จะอุกกว่านาของตั๋วเก่าครับ ต้องไปจาตังปุ้นก่อน ถ้าตังปุ้นมีน้ำก็จะปลูกตังปุ้นก่อน แล้วก็มาหญ้าของตั๋วเก่าครับ เฮาปลูกนาไปตวยก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปตวยครับ หญ้าบนดอยก็เริ่มขึ้นละ ตอนหน้าฝนนี่ใค่ได้นักๆ ครับ งัวควาย มาปล่อยครับ ปล่อยมันเลี้ยง ปล่อยกิ๋น ตอนหน้าแล้งนี่ <laughs> แทบจะแบบบ่มีหญ้าครับ ถ้าบ่มีหญ้าปลูก กะหญ้าธรรมชาตินี่บ่ปอกิ๋นครับ ถึงเวลาหน้าแล้งมานี่มันหยุดการเจริญเติบโตหมดเลย ตอนหน้าฝนนี่มันงามครับ งามขนาด <coughs> ตอนใดตี้มันได้ขี้งัวขี้ควายครับ จะงามเป๋นพิเศษเลย หญ้าขนนี่ก็งามอยู่นะ ยาวไวกว่าหญ้าแพงโกลาหลายเต้าครับ ตังสุโขทัย ตังอุตรดิตถ์ พิษณุโลก หญ้าขนนักขนาดครับ สองข้างตางนี่ เคยตัดไปหื้องัวหื้อควายกั๋นครับ <laughs> แต่ตังปุ้นนี่เขาบ่ค่อยเลี้ยงกั๋นครับ <coughs> คนเลี้ยงก็บางทีก็จะเป๋นเลี้ยงขุนซะส่วนใหญ่ครับ แต่ถ้าตี้เปิ้นเลี้ยงแต๊ๆ ก็เลี้ยงนักครับ หลายสิบตั๋วเหมือนกั๋น ก็แหมสัก 10 กว่าวันน่าจะเริ่มซิมได้แล้วครับ กล้า <coughs> ตอนแม่หนุนเกิดนี่ก็บ่ต้องห่วงครับ มีหญ้าคอยหื้ออยู่ละ นี่ก็เป็นการเตรียมการไว้ล่วงหน้าครับ มันก็จะเบาแฮงเฮาไปแหมน้อยนึ่งครับ ก็ใผมีตี้มีตางนักๆ ก็ลงหญ้าไว้ครับ เพราะว่าหญ้านี่มันบ่ต้องลงทุนอะหยังนักครับ แค่มีน้ำหื้อ มีขี้ควายขี้งัว เฮาไปอุยๆ หื้อมันพ่อง มันก็เจริญเติบโตได้แล้วครับ เฮาบ่ต้องไปใส่ปุ๋ย เฮาบ่ต้องไปพรวนดิน เฮาบ่ต้องไปไถกลบ บ่ต้องไปหว่านเม็ดอะหยังสักอย่างเลยครับ โอเค อย่างหญ้าลูซี่เนี่ย เฮาอาจจะต้องได้ซื้อเม็ดในครั้งแรกครับ แต่ถ้าเฮาคอยกั๋นบ่หื้องัวหื้อควายลง ตอนตี้มันออกดอกออกเม็ด อันนั้นเฮาก็จะได้ปริมาณหญ้าตี้แน่นขึ้นแหมครับ อย่างหญ้าแพงโกลาก็เหมือนกั๋น ถ้าเฮาบ่ปล่อยมันลงเล็ม เฮาไว้ตัดหื้อกิ๋น มันก็จะแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ แต่ถ้าไหนตี้เฮาปล่อยมันลงเล็มนี่ต้องทำใจ๋หน่อยครับ ต้องรอให้มันฟื้นสภาพ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกคนทุกท่านตี้ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณจัดนักครับ สวัสดีครับ